อยากเห็นเจนด้านมืดเหรอ อยากเห็นเจนด้านมืด อยากเห็นเจนด้านมืด อ่ะ เห็นเจนด้านมืด อ่ะ เห็นเจนด้านมืดหรือยัง ทุกคนเห็นเจนด้านมืดหรือยัง อ่ะ เปิดไฟได้ อ่ะ เห็นเจนด้านสว่างแล้ว อ่ะ มืดไหมล่ะ มืดไหมล่ะ
ให้คุกกี้กันได้กัน
เฮ้ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า <coughs> ยินดีต้อนรับ สู่ไลฟ์เจน ใช่ พูดถึง Girls Don't Cry ตอนนี้ก็ได้ลง ทาง Girls Don't Cry ก็ได้ลงทาง Netflix ได้ไหม ได้เนาะ ลงทาง Netflix แล้ว พี่เต๋อ ชื่อเจนหายไปไหน พี่เต๋อ พี่เต๋อ ชื่อเจนหายไปไหนอ่ะ พี่เต๋อ ชื่อเจนหายไปไหน ชื่อเจนหายไปไหน พูดแค่นั้นแหละ ใช่ พี่เต๋อจะโดนเจนทุบ โดนทุบ โกรธพี่เต๋อแล้ว เฮ้เฮ้เฮ้ล้อเล่น In your position set ความจริงแล้ว beginner มีท่อนหนึ่งเป็น ร้องเป็นภาษาจีนนะ คิดไม่ถึงละสิ แต่เจนคิดถึงนะ ไม่เกี่ยว จริงๆก็คือมันมีท่อนหนึ่งร้องเป็นภาษาจีน รู้เปล่าท่อนไหน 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 ตอนท่อน แฮมหาก่อน ท่อนนี้หรือเปล่าวะ ให้เป็นดัว ไม่ใช่ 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 ไม่ใช่ท่อนนี้ ไม่ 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 ท่อนนี้ไม่ให้มันจุดดังดังเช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 ง จีนไหมล่ะ เชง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 อยู่ไหม เชงเชงอยู่ไหม ตลกปะ จางดอเลยอะไรจางอะไรไม่จางก็ภาษาจีนไงเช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 งอยู่ไหม เชงเชงอยู่ไหม เจ๋งปะ มันคงต้องถึงเวลาเอาเราเกิดมาเริ่มอีกครั้งพวกเราคือ Beginner พูดดังไม่ได้ เดี๋ยวข้างบ้านโกรธหรือว่าดังไปแล้วไม่ทันแล้ว เดี๋ยวคนแถวนี้จะหลับจะนอนแล้วเจนพูดเสียงดัง อ่ะนั่นแหละเจนว่าเจนก็คงไม่ทันแล้วแหละ มาพูดถึงอย่า ลืมทุกคนอย่าลืมติดตาม ซีรีส์ One Year นะคะ แล้วก็มีกระสือสยาม แล้วก็มี เดียว มีภาค2อ่ะ แล้วก็มี ไทยบ้าน แล้วก็มี ตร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 มี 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 Where We Belong ใช่จ้า Where We Belong แล้วก็อย่าลืม รายการ แม่ไต ช่วง ชัดเจนตึกตึก ก็ช่วงขายของอ่ะก็ต้องขายหน่อย น่าจะประมาณ เท่านี้ เห็นมีเมื่อกี้บอกว่าเศร้าๆ ฮึบฮึบชีวิตเรายังต้องสู้ต่อ ทุกคนเกิดมาเพื่อเป็นนักสู้ อ๋อใช่เดือนนี้ใช่เดือนนี้ก็เป็นเดือนเกิดของ คนแถวนี้ด้วย คนแถวเนี้ย ใครก็ไม่รู้คนแถวเนี้ย เผื่อใครไม่รู้ โอเคก็วันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาหากันมา นั่งดูไลฟ์เจนกัน โอเคค่ะก็ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ โอ้เป็นร้อนในหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอเคขอโทษ นึกถึงดูบ่อย โอเคค่ะ ก็ไม่ได้เป็นร้อนใน โอเคค่ะก็วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่มาดูช็อตดาวของเจนในวันนี้ ก็หวังว่าจะสนุก หลังจากนี้ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ ไปละ ไปอะไรนะปกติตอนจบพูดว่าอะไรนะ นั่นแหละก็ ไปปั่นวิวไม่ใช่ไปดู MV ต่อสนุกสนุก เจอปืนกันนะครับ <laughs> ไม่ได้เป็นร้อนในนะจ๊ะ
ที่กันเซอย่าลืมไปร้อนในนะผมเชื่อไหมครับ
จะบอกเธอว่ารักหมดไปทั้งหัวใจ เธอได้ยินไหม หยุดมันไม่ไหวตั้งแต่แรกเจอ โอ้น่าท ครั้งแค่ไม่ได้เห็นแววตาของเธอ Oh baby Oh baby แค่เพียงต้องการให้เธอได้รู้